พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางเทคโนโลยีของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทัวริงรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือรุ่น Yamaha FJR หนึ่งพันสามร้อย ของปี สองพันสิบหก ครับ รุ่นนี้นะครับยังคงรูปโฉมภายนอกเหมือนเดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนชุดไฟหน้า แอล อี ดี ใหม่ รวมถึงชุดไฟท้าย แอล อี ดี เช่นกัน สำหรับ Yamaha FJR หนึ่งพันสามร้อย นั้น เริ่มต้นออกสู่ตลาดครั้งแรกนะครับในปี สองพันหนึ่ง และโฉมล่าสุดนั้นเป็นของปี สองพันสิบสาม และปีนี้ครับ โฉมใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบหก นั้น มีการออกแบบชุดไฟหน้าใหม่ โดยเปลี่ยนชุดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ ไฟต่ำสองดวง ไฟสูงสองดวง และก็มีไฟ แอล อี ดี Cornering Light ซึ่งก็หมายถึงไฟหน้านะครับที่มีการติดโดยอัตโนมัติในเวลาที่รถเอียงเข้าโค้ง ไม่ว่าเอียงซ้ายหรือว่าเอียงขวา สังเกตดูจากภาพเจนะครับว่ารถเอียงซ้ายเข้าโค้งไปนั้น กล่อง ไอ เอ็ม ยู นะครับที่มีการวัดองศาการเอียงของตัวรถ จะทำหน้าที่สั่งการไปยังชุดไฟหน้า แอล อี ดี ด้านบนของไฟหน้าอีกทีหนึ่งนะครับทำให้ไฟ Cornering ติดขึ้นมา เพื่อทำให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถมองเห็นโค้งได้ลึกขึ้น และก็กว้างขึ้นด้วยนะครับ ผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวทางไกลยามค่ำคืนจะทราบดีนะครับว่าเวลาเข้าโค้งตอนกลางคืนนั้น จะมองเห็นค่อนข้างแคบนะครับ เพราะไฟหน้านั้นไม่สามารถกระจายมุมกว้างได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นนะครับไฟ แอล อี ดี Cornering Light ตัวนี้จะช่วยให้ผู้ขับขี่นั้นมีความปลอดภัย สามารถมองโค้งได้ลึกขึ้น และก็มีการสังเกตเห็นนะครับขอบด้านในของโค้งได้ไกลขึ้น เห็นแนวรั้ว เห็นเส้นกลางจราจรนะครับ รวมถึงรถที่สวนเข้ามานะครับ สังเกตเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น เป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ เพราะว่ากลางคืนแบบนี้ใครที่เคยขี่บนเขาแล้วก็ซาบซึ้งดีทีเดียวครับ โดย Yamaha ได้มีการนำเทคโนโลยีของกล่อง ไอ เอ็ม ยู นะครับที่มีการวัดองศาการเอียงตัวรถมาเป็นเซ็นเซอร์ในการเปิดปิดชุดไฟหน้า แอล อี ดี Cornering ชุดนี้ เป็นความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีนะครับการออกแบบชุดไฟที่ทำให้การขับขี่นั้นมีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งความจริงแล้วนะครับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นที่เป็นแบบซุปเปอร์สปอร์ตคันใหญ่ๆ ควรจะมีการติดตั้งไฟหน้า แอล อี ดี Cornering แบบนี้เช่นกันนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่บนเขานั่นเองครับ เครื่องยนต์ของ FJR หนึ่งพันสามร้อย คันนี้เป็นแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดยมีการปรับเปลี่ยนชุดเกียร์ใหม่นะครับ สังเกตดูเห็นชัดเจนว่าเฟืองเกียร์นั้นมีขนาดที่บางลง แล้วก็นะครับมีการเปลี่ยนลักษณะของฟันเฟืองเป็นแบบเฉียง ช่วยการเข้าเกียร์มีความนุ่มนวลและก็เงียบมากขึ้น นี่ก็คือชุดเกียร์ใหม่ของ Yamaha FJR หนึ่งพันสามร้อย นอกจากนี้ยังมีการออกแบบระบบ Electronic Adjustable Suspension นะครับ รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงเป็น Upside Down หน้า นี่ก็เป็นเรื่องราวของ Yamaha FJR หนึ่งพันสามร้อย รุ่นปี สองพันสิบหก ที่มีการปรับเปลี่ยนชุดไฟหน้าไฟท้ายและบางส่วนของเครื่องยนต์ใหม่ครับ